สวัสดีค่ะมาอีกแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายจ้ะแม่จ๋าวันนี้ก็จะพามาเข้าครัวมุมเดิมมุมโปรดนะคะแม่ขาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หลังจากที่เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะคะแม่ขาจากที่เราไม่ได้มาลงคลิปกันหลายวันนะคะ วันนี้ก็จะพามาเข้าครัวทำเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะคะ ใครชอบเมนูหนังไก่ทอดกรอบๆแบบของแอนแอนบ้างไหมเอ่ย ใครที่ชอบเมนูหนังไก่ทอดกรอบยกมือแล้วก็ตบมือรัวๆหน่อยค่ะแม่ค่ะวันนี้ก็มาเตรียมหนังไก่นะคะพอดีว่ามีออเดอร์เข้ามานะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่คอยสนับสนุน support หนังไก่ของแอนแอนนะจ๊ะแม่จ๋าตอนนี้ก็รู้สึกมีกำไรกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ